สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้าป๊อกคนเดิมนะครับ พบกับผมก็แสดงว่าผมก็ต้องมีอะไรมาแนะนำมีสิ่งดีๆมาแนะนำมารีวิวกันให้ดูนะครับ วันนี้ก็ พบกับเจ้าคู่หูคู่นี้นะครับ เป็น เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ช่างภาพมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะมันเป็นแฟลชและแฟลช trigger ที่สามารถ สั่งควบคุมกำลังได้จาก trigger ตัวนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินไป นะฮะ สามารถเพิ่มลดกำลังไฟปรับเปลี่ยนกรุ๊ปอะไรได้ต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับในราคาย่อมเยา มากๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ฟังก์ชันวิธีการใช้งานและสิ่งที่ผมบอกว่ามันดียังไงนะครับ เอานะครับมาดูฟังก์ชันวิธีการใช้งานของเจ้าคู่หูคู่ฮาคู่นี้นะครับ เริ่มจากเจ้าตัว YN 5604นะครับเปิดปั๊บ นะครับ ผมจะแนะนำไปทีละปุ่มนะครับปุ่มแรกก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิดเสียงแล้วก็เปิดไฟหน้าจอนะครับปุ่ม2เป็นปุ่มโหมดปุ่ม3เป็นปุ่ม control ในกรณีสั่งงานพวก slave นะครับ ปุ่ม4ก็เป็นซูม เริ่มทีละปุ่มนะครับปุ่มแรกกดปึ้งเห็นไหมไฟมาแล้วครับกดอีกทีก็ปิดนะครับ หรือถ้าเกิดเปิดปิดเสียงก็คือกดค้างไว้ นะครับมาแล้วจะปิดเสียงก็กดอีกทีก็หายไปแล้วนะครับ ปุ่มโหมดนะครับก็จะมีให้เลือก2โหมดเท่านั้นเองครับ multi กับ manual นะครับ ส่วนปุ่มข้างล่างนี้ก็คือเพิ่มลดกำลังไฟนะฮะไม่มีอะไรนะครับ ปุ่มถัดไปเป็นปุ่มโหมด slave นะครับ กดปั๊บ กลายเป็น TX ก็คือตัวรับนะครับ กดไปอีกที RX เอ้ย TX โทษนะครับ TX ตัวเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวส่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวส่ง กดเลื่อนมาอีกทีเป็น RX ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวรับแฟลชตัวนี้จะกลายเป็นตัวรับนะครับกดไปอีกทีเป็น slave 1 slave 1ก็คือ ในกรณีที่ยิงแฟลชมาตัวนี้ก็รับแล้วก็ยิงต่อไปก็เท่านั้นครับ slave 2ก็คือในกรณีที่มียิง pre flash ยิงมาปุ๊บครั้งแรกเขาจะไม่ทำงานแต่แวบที่2แฟลชตัวนี้จะทำงานตามนะครับ ซูมกดอีกทีก็วนไป manual แล้วครับ ซูมนะฮะเห็นไหมครับ ปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มเพิ่มลดกำลังนะฮะ ถ้าเป็นบนล่างก็จะลดทีละ 0.3 stop นะฮะ ทีนี้ เรากลับมาที่ปุ่ม โหมด slave ก่อนนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวรับนะครับมันก็จะมีให้เลือกตั้งช่องกับตั้งกรุ๊ปนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งช่องสัญญาณได้ถึง16ช่องนะครับ และกรุ๊ปก็เป็น6กรุ๊ป ใน6กรุ๊ปก็จะแยกเป็นอย่าง แยกเป็น A B C D E F นะครับ ใน A ก็จะมีแยกออกไปอีกเป็น A1 A2 A3 นะครับ B ก็ B1 B2 B3 C1 C2 C3 C4 F1 F2 F3 อะไรอย่างเงี้ยฮะไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาคุณ control ครั้งมัน control ได้ครั้งละช่องนะฮะ1ช่องก็ control ได้6กรุ๊ปกรุ๊ปละ3ตัวก็นั่นหมายถึงว่า คุณสามารถสั่งงานได้ครั้งหนึ่ง สามารถสั่งงานแฟลชได้ถึง18ตัวโดยที่ช่องสัญญาณกำลังไฟไม่ซ้ำกันนะฮะ ครับ นี้จะดูวิธีการตั้งช่องตั้งไงนะครับกด2ปุ่มนี้คู่กันนะฮะ ตัว CH ช่องก็จะกระพริบแล้วฮะ ก็เป็นช่อง2 3 4 5 6วนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง16แล้วก็วนกลับมา1ครับ กด จะย้อนกลับมาหน้าจอปกติก็กดปุ่มตรงกลางครับ สำหรับกรุ๊ปก็คือกดปุ่มตรงกลางฮะเห็นไหมฮะมาละ เนี่ยเป็น A A1 A2 A3 วนกลับมาเป็น A0 นี่ครับ B C D E F เห็นไหมครับก็จะมี1 2 3คู่กันไปหมด เห็นไหมครับ ครับทีนี้จะ control ไงอ่ะเรามาดูที่ตัว 560TX ต่อเปิดปึ้ง นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เดี๋ยวผมตั้งกลับให้เป็นที่ช่อง A ก่อนนะครับ ครับช่อง A แล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้เป็นช่อง A อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ เมื่อผม เปลี่ยนกำลังไฟปุ๊บ8อันนี้ก็มา1/8เห็นไหมครับ เปลี่ยนโหมด เป็น multi นี่กลับมา multi เหมือนกัน ปิดนะครับถ้าขีดขีดนี่คือปิดกลับมาเป็น manual ก็ตามมาเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ต่อไปปุ่มซูมนะครับเปิดนี่24 มิลนะครับ เพิ่มกำลัง28ตามไปแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันง่ายยิ่งกว่าอะไรดี บอกแล้วว่าชีวิตจะดีขึ้นอีกเยอะเลยครับสำหรับช่างภาพที่ใช้แฟลชรุ่นนี้นะครับ ในราคาประหยัดและย่อมเยา มุมปุ่มซูมนะครับออกกดอีกซ้ำอีกครั้งก็จะกลับมาที่หน้าโหมดหน้าจอปกติ ส่วนปุ่มนี้เนี่ยก็คือฟังก์ชัน กดค้างไว้นะครับเขาจะมีให้เลือกเป็น RF 602 หรือ 603 นะครับนี่ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับกรุ๊ปก็มาตั้งนี้ครับ เนี่ยนะครับ เอ๊ะทำไม ที่ตัวส่งมีถึง F แล้วที่นี่ทำไมมีแค่ A B C ง่ายๆครับคุณกดปุ่มกรุ๊ป ค้างไว้2วิD E F ก็กลับมาแล้วครับก็โผล่มา วนไปอ้าวทำไมไม่กลับเป็น A มี D E F อีก ง่ายๆเหมือนเดิมครับก็กดค้างไว้เหมือนเดิมก็จะกลับไปเป็น A B C เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ control ได้ง่ายมากจน ผมแทบไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะครับ ก็หามาติดกระเป๋ากันไว้นะครับ สำหรับ แฟลชและ trigger ดีๆราคาถูกๆนี้นะครับ ครับเป็นไงครับกับ วิธีการใช้งานและฟังก์ชันของเจ้า Yongnuo 560 4 กับ ตัว Yongnuo 560TX คู่หูที่ทำให้ช่างภาพมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เลือกซื้อแฟลชและอุปกรณ์ Yongnuo ครั้งต่อไปมองหาวอยประกันของโปรคัลเลอร์นะครับแล้วคุณจะได้ รับบริการหลังการขายที่ดีไม่มีการทอดทิ้งลูกค้าอย่างแน่นอนครับมั่นใจในสินค้าและบริการของทางเรานะครับ โปรคัลเลอร์แลบ ครับสวัสดีครับ